สรุปข่าวสารแมนยูประจำวันที่ 3 สิงหาคมกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ผีแดงว่าไงตาหมีเตรียมหาแบ็คขวาคนใหม่แทนทริปเปียร์ ข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโอรายงานว่าทีมตาหมีแอตเลติโกมาดริดเตรียมหาแบ็คขวาคนใหม่แทนคีแรนทริปเปียร์ โดยทีมตราหมีเตรียมพร้อมปล่อยคีแรนทริปเปียร์ออกจากทีมถ้าได้เงินจำนวน 40 ล้านยูโร ส่วนแบ็คขวาคนใหม่ที่แอตเลติโกมาดริดให้ความสนใจนั้นมีชื่อว่ากอนซาโล มอนเตล เป็นแบ็คขวาวัย 24 ปีของทีมริเวอร์เพลท เวสต์แฮมถอดใจโอกาสได้ลินการ์ดเหลือแค่ 10% ข่าวจาก Sky Sport รายงานว่าโอกาสที่ทีมขุนค้อนเวสต์แฮมจะได้ตัวเจสซี่ลินการ์ดกลับไปร่วมทีมนั้นมีโอกาสเหลือแค่ 10% เพราะเขาไม่พร้อมสู้ค่าตัวที่ผีแดงตั้งไว้ที่ 30 ล้านปอนด์ โดยดาวเตะวัย 28 ปีต้องการที่จะอยู่ร่วมทีมกับแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าต่อไป ส่วนเหตุผลที่เขาย้ายไปร่วมทีมกับเวสต์แฮมในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานั้น เพราะต้องการติดทีมชาติอังกฤษไปร่วมเล่นในยูโรนั่นเอง โรมาโน่คอนเฟิร์มใครจะซื้อป๊อกบาต้องกล้าทุ่ม โดยฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาเปิดเผยว่าไม่มีความเป็นไปได้เลยที่แมนยูไนเต็ดจะปล่อยพอป๊อกบาออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ถ้าได้ค่าตัวแค่ 30-40 ล้านยูโร ส่วนแบรนดอนวิลเลียมมีข่าวว่านอริชซิตี้ให้ความสนใจยืมตัวไปใช้งาน1ฤดูกาล ข่าวจากเจมส์ดักเกอร์จากเทเลกราฟรายงานว่านอริชซิตี้เตรียมปาดหน้าเซาท์แฮมป์ตันเพื่อดึงตัวแบรนดอนวิลเลียมไปร่วมทีมแบบยืมตัว โดยแมนยูไนเต็ดก็คิดค่ายืมไม่แพงแค่ 3.75 ล้านปอนด์เอง ผีพร้อมปล่อยดาโร่ให้มิลานยืมตัวถ้าได้เงินค่ายืม 4-5 ล้านยูโร โดยฟาบริซิโอ โรมาโนออกมายืนยันว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมปล่อยเดียโก้ดาโร่ให้เอซีมิลานยืมตัว แต่ทีมปีศาจแดงดำต้องจ่ายค่ายืมตัวเป็นเงิน 4-5 ล้านยูโรพร้อมออปชั่นซื้อขาด คำสั่งจากเบื้องบนถ้าอยากได้กลางใหม่ต้องปล่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้ออกจากทีม โดยเจมส์ดักเกอร์จากเทเลกราฟและฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาให้ข่าวในทำนองเดียวกันว่า ถ้าโอเล่กุนนาโซชาต้องการจะซื้อนักเตะในตำแหน่งใหม่ไม่ว่าจะเป็นกองกลางหรือแบ็คขวานั้น จำเป็นที่จะต้องปล่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้ออกจากทีมเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยและเอาเงินมาสมทบเพื่อเป็นการซื้อตัวนั่นเอง ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับเด็กผีวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ